จะได้ชี้แจงในรายละเอียดต่อไปนะครับขอเวลาสักครู่ครับ
ขณะนี้นะครับ คุณแพทองธารชินวัตร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในวันอังคารที่สี่จะมีวาระการประชุมสภาที่สำคัญนะครับ ก็คือการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อทราบนะครับกำหนดการเกี่ยวกับคำแนะนำสำหรับสมาชิกรัฐสภาและพิธีเปิดประชุมรัฐสภา หลังจากนั้นเป็นเรื่องพิจารณาในระเบียบวาระที่สามเรื่องวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกนะครับในวันอังคารที่สี่กรกฎาคมนี้นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตหลังจากที่สื่อมวลชนได้ทั้งสองตำแหน่งนะครับเพราะนั้นขอกำชับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนะครับท่านอย่าได้ขาดนะครับและก็กรุณามาตรงเวลานะครับตรงเวลาเราจะนัดหมายในเวลาที่ก่อนกำหนดนะครับจะมีวิปเดี๋ยวท่านสุทินคลังแสงจะเป็นผู้ชี้แจงนะครับว่าขณะนี้เราได้กำหนดวิปชั่วคราวขึ้นมานะครับเพื่อประสานงานกับท่านแต่ละกลุ่มนะครับในการที่จะติดตามว่าท่านใดเดินทางถึงไหนพี่น้องสื่อมวลชนได้แล้วนะครับขอนาทีหนึ่งนะครับครับเชิญครับ
ไม่ลองไม่เอาทำไมจะต้องมา
ทุกท่านเช็คสมาชิกในจังหวัดนะครับใครเดินทางมายังไม่ถึงหรือว่ายังไม่นะครับมีทุกท่านต้องมาครบหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะครับสสของพรรคเพื่อไทยนะครับ
แล้วโทรศัพท์ไม่มีเจ้าของนี่ถือเป็นโทรศัพท์สาธารณะนะครับ อย่าหาว่าเราขโมยนะฮะ